ดีครับผมเอกครับวันนี้ผมพามาดูครับที่ดินพิกัดอยู่ที่สวนมะลินะครับ คลองสิบหนองเสือเรานี่เองก็เป็นแปลงที่แนะนำนะครับเป็นแปลง B6 จากทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบแปลงของเรานะครับตอนนี้เหลือแค่เจ็ดแปลงสุดท้ายแล้วแปลงแรกที่ผมอยากจะพามาให้ดูครับแปลงนี้ปรับไว้แล้วครับปกติเป็นสวนมะลิเดิมตอนนี้เราปรับพื้นที่ให้หมดแล้วครับก็นี่เลยครับ แปลงนี้ดินเยอะมากเลยนะครับก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่จัดเสร็จแล้วครับก็ขนาดสองร้อยหกสิบตารางวาด้านหน้ากว้างจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นสามสิบเมตรเลยครับข้อดีของแปลงนี้ใช่ไหมครับข้อดีแปลงนี้ก็คือหนึ่งครับมีต้นจำปีเนี่ยต้นขนาดอายุเกือบสิบปีนะฮะห้าต้นเลยทีเดียวซึ่งแปลงอื่นไม่มีเลยนะนี่ครับนี่เลยห้าต้นเลยครับแปลงนี้ถือว่าต้นไม้นี่เป็นของแถมให้เลยสำหรับท่านใดที่ชอบแบบต้นจำปีกลางคืนหอมมากครับแล้วก็แปลงนี้ครับพิกัดครับไม่ไกลจากถนนรังสิตนครนายกเห็นไหมครับนั่นที่รถจอดอยู่เยอะๆเห็นไหมครับจากตรงนี้ประมาณแค่สักสองร้อยเมตรแค่นั้นเองครับมาถึงที่ตรงนี้ซึ่งเอ่อไม่ไกลจากถนนเลยครับเข้าออกสะดวกซื้อง่ายขายก็คล่องท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของแปลง B6 นี่ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ นี่เลยด้านหลังนี่เลยก็สนใจโทรเลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับสวัสดีครับ